รู้หรือไม่ที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรมีมรดกวัฒนธรรมระดับจังหวัดที่ยิ่งใหญ่มากคืออะไร นั่นก็คือประเพณีแห่พระแข่งเรือขึ้นโขนชิงธงที่ตอนนี้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมด้านการเล่นพื้นบ้านเรียบร้อยแล้ว จะจัดขึ้นในช่วงวันแรมหนึ่งค่ำเดือน สิบเอ็ด หรือช่วงวันออกพรรษาของทุกปี เป็นมรดกภูมิปัญญาที่สืบทอดกันต่อเนื่องมายาวนานถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ปี จัดขึ้นเพื่อสืบสานวัฒนธรรมและเชื่อมความสัมพันธ์ของคนทั้งเมืองให้แน่นแฟ้น ความสนุกเริ่มตั้งแต่ยังไม่ลงน้ำมีทั้งขบวนแห่เสียงกลอง เสียงเชียร์คนแน่นสองฝั่งน้ำเสียงเฮดังลั่นตั้งแต่หัววันยันเย็น และที่ทำให้งานนี้ไม่เหมือนที่ไหนคือสามมรดกสำคัญของลุ่มน้ำหลังสวนนั่นเองครับ หนึ่ง. การแห่พระแข่งเรือขึ้นโขนชิงธงนี่คือพิธีเปิดสนามแห่งศรัทธารวมความเชื่อ ความเป็นสิริมงคล และความสามัคคีของคนทั้งเมืองเข้าไว้ด้วยกัน ก่อนจะส่งทุกทีมลงสู่ศึกแห่งศักดิ์ศรี สอง. การขุดเรือยาวฝีมือตระกูลช่างหลังสวน เรือหนึ่งลำไม่ได้มีแค่ไม้กับตะปู แต่มีภูมิปัญญา เหงื่อแรงและจิตวิญญาณของช่างที่สืบต่อกันมาหลายรุ่น พูดง่ายๆ คือเรือที่ยังมีหัวใจ สาม. พิธีทำขวัญเรือยาว การให้เกียรติเรือเสมือนเป็นเพื่อนร่วมศึกก่อนจะพาลงสนามจริงนี่แหละคือช่วงเวลาที่ทั้งศักดิ์สิทธิ์และขนลุกที่สุดของงาน การแข่งเรือขึ้นโขนชิงธงคือไฮไลท์ที่ทุกคนรอพายพร้อมกันพายทีน้ำกระจายเป็นม่าน และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเสียงพากย์ที่สนุกสนานของเหล่านักพากย์ที่มาช่วยสร้างสีสันให้งาน ถือเป็นไฮไลท์สำคัญของงานแข่งเรือในทุกๆที่กันเลยล่ะครับ
ก็พยายามที่จะแล้วแล้วก็สุดท้าย
คนดูตะโกนสุดเสียงทีมเชียร์สู้จนเสียงแหบนี่ไม่ใช่แค่แข่งเรือ แต่มันคือสงครามพลังใจ ความสนุกไม่ได้หยุดแค่นั้น บนฝั่งก็จัดเต็มทั้งของกิน ร้านค้า สายกินอิ่ม สายถ่ายรูปได้คอนเทนต์ สายเชียร์คือมัน ลืมแดดลืมเหนื่อยกันเลยทีเดียว ที่พิเศษที่สุดคืองานนี้เป็นของคนทั้งเมืองจริง ๆ เด็กผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่ออกมาร่วมงานด้วยหัวใจเดียวกัน นี่แหละคือเสน่ห์ที่เงินซื้อไม่ได้ จากภูมิปัญญาที่สืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน สู่ความสนุกที่ยังมีชีวิตในทุกวันนี้ นี่คือเหตุผลที่ประเพณีแข่งเรือที่หลังสวนยังคงครองหัวใจคนในพื้นที่ไม่เคยเปลี่ยน
ใครยังไม่เคยมา บอกเลยว่าพลาด ส่วนใครที่เคยมาแล้วคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะ